อิจเว่อร์ คู่รักชื่อดังควงเที่ยวเมืองนอกรัวๆ ฝ่ายชายตามใจเหมือนลูกไก่ในกำมือ ความรักลงตัวสุดๆสำหรับคู่รักไอดอลแบงค์ธิติมหาโยธารักษ์และพิมฐาฐานิดามานะเลิศเรืองกุล หลังจากที่เปิดตัวคบหากันมักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋า ควงกันไปเที่ยวใกล้ๆที่ประเทศเวียดนาม โดยพิมฐาและแบงค์ได้ถ่ายรูปคู่กันที่สะพานบนมือยักษ์โกลเด้นบริดจ์ ที่บานาฮิล พิมฐาได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ลูกไก่ในกำมือ @bank_thiti ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างรัวๆ